สวัสดีค่ะทุกคนมาพบแป้งเจล่าอีกแล้วนะคะ ในรายการ Angelavarietie ค่ะ ตอนนี้แป้งก็อยู่ที่ทะเลค่ะ เป็นทะเลจอมเทียนนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้มาเที่ยวทะเลหรอกนะคะ เราจะไปไหนอยากรู้ไหมคะ แป้งจะไปกินข้าวค่ะ ก็จะพาเพื่อนๆไปกินแบบทะเลเผาแล้วกันค่ะ เราจะไปจอมเทียนทะเลเผา เพราะว่าเราอยู่ที่ทะเลจอมเทียนพัทยาไปค่ะ อย่ามัวรำไยอย่ามัวใด ๆ เราไปกินกันเถอะค่ะ ไปเร็ว ถึงแล้วค่ะ จะบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านจอมเทียนทะเลเผา จะบอกว่าฉันเขินมากเลยเพราะว่าคนเยอะมากเธอวันนี้มันเป็นวันที่สี่เนาะ มันเป็นวันหยุดชดเชยสงกรานต์นะคะ วันแรก ตอนนี้ร้านแตกค่ะ จอมเทียนทะเลเผาร้านแตกคนเยอะมากดูข้างหลังนะคะ อันนี้คือคนที่มารอรับประทานนะคะ ร้านจอมเทียนทะเลเผาเหมือนฉันฉันขอแล้วฉันมาคนเดียวอะเธอฉันมาคนเดียวคือฉันเขินนะ เดี๋ยวยังไงซะ เดี๋ยวรอคิวก่อนนะคะ เพราะว่าอาจจะได้กินสักประมาณตอนนี้เป็นช่วงเวลาทุ่มหนึ่งนะคะ เราจะได้กินกี่โมงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ รอแป๊บค่ะ
จอมเทียนทะเลเผาเป็นบุฟเฟ่ต์ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ร้านเปิด สี่โมงปิด สี่ทุ่มนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์แบบไม่จำกัดเวลาค่ะ เรามากี่โมงก็สามารถกินได้จนถึงร้านปิดเลยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดชดเชยสงกรานต์วันแรกค่ะ ก็เลยแบบคนแน่นเนืองมากเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามีเวลารอนะคะ เดี๋ยวถ้าเราได้คิวแล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้เข้าไปกินบุฟเฟ่ต์กุ้งหอยปูปลาแบบมากมายอลังการนะคะ ไปค่ะ
ตอนนี้นะคะเราได้บัตรมาแล้วนะคะ เป็นบัตรโต๊ะนะคะ นั่งคนเดียวนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้คนเยอะมากเลยค่ะ มีความเขินนิดนึงแต่ว่าเราก็จะแบบพาไปรีวิวนะคะ รอแป๊บ นี่ค่ะคุณขา อันนี้เป็นประเภทหอยนะคะ เขามาเติมแล้วค่ะ มีการเติมตลอดนะจ๊ะ หอยเชลล์เพิ่งมาเลยค่ะ หอยหลอด กุ้งนะคะ มีแบบอยู่ในน้ำแล้วก็มีแบบน็อกน้ำแข็งแล้วนะคะ เนื้อปลาแซลมอน มีแบบมากมายหลากหลาย อันนี้เป็นปูนะคะ เป็นปูที่แบบว่ายังอยู่ในน้ำอยู่เลยนะคะ ตื่นเต้นอยู่เด้อ คนมองกรุบแต่ฉันก็จะแบบว่าจะต้องหน้าด้านเข้าไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแบบว่าโซนแบบของวงของหวานสลงสลัด
สลัดก็มีนะคะ ตรงนี้ก็เป็นผลไม้ค่ะ ไม่ได้มีแค่พวกปิ้งย่างอย่างเดียวนะคะ
เดี๋ยวเรา ตักอาหารก่อนดีกว่านะคะ เราจะกินอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน มาแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ไปตักอาหารมาแบบ เรียบร้อยแล้ว เราก็จะแบบเสียงดังมากไม่ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้คนเต็มร้านเลยค่ะ เราก็จะมียางอายขลุกขลิกนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดู อาหารของเรานะคะว่า แป้งตักอะไรมาบ้าง แล้วจะกินหมดไหมอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
นี่ค่ะมาแล้วนะคะตักอาหารมาเสร็จแล้วค่ะก็เอาเท่าที่กินคนเดียวนะคะก็ประมาณนี้แหละค่ะเดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่าค่ะ
ขออนุญาตย่างอาหารสักแป๊บหนึ่งนะคะ อุ๊ย จะบอกว่าบางตัวยังไม่ตายเลยเธอ แต่ว่าจริงๆแล้วฉันจะไม่เอามานะ แต่ว่าวันนี้ฉันจะเอามาให้เธอดูเพราะว่ามันสดจริงอะไรจริง จอมเทียนทะเลเผาค่ะคุณขา อันนี้อยู่ในช่วงย่างแล้วนะคะ ก็มีปู มีกุ้ง มีหอยหลอด มีปลาหมึกนะคะ หอยวงหอยหวานมากมาย อย่างที่บอกค่ะว่า อันนี้คือกินคนเดียวนะคะคุณขา อุ๊ย สัพเพสัตตานะเธอ เราจะให้ดูน้องนะคะ นี่นะคะ น้องปูนะคะ ยังหายใจอยู่เลยเธอ ฉันแบบไม่รู้จะบาปหรือเปล่าก็สัพเพสัตตาแล้วกันนะ ไหนๆก็เกิดมาเป็นอาหารของเรานะคะ ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้ดูนะคะ อาจจะแบบ ไม่ได้โหดร้ายนะคะ เราจะเราจะให้ดูว่าความสดจริงอะไรจริง ถึงว่าน้องจะยังไม่ตายก็เถอะนะคะ แล้วก็สัพเพสัตตาอีกรอบ ขออนุญาตแบบ พลิกแพลงตะแคงมันก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ เดี๋ยวน้องจะไหม้แล้วเราจะแบบว่าไม่ได้กินกันทีเนี้ย ไฟเขาก็แรงอยู่นะเธอ เขาก็แบบว่าเดือดอยู่นะ น่าจะเป็นยังไงบ้าง ยังเลิมๆหรือเปล่า มาค่ะ ตอนนี้เราก็ย่างไปได้แล้วส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะขอแบบกินก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นหอยหลอดนะคะ หอยหลอด โอ๊ยร้อน มันเป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ เขาก็มีหลากหลายหอยนะจ๊ะเธอ มาสิคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็ต้องลองทุกอย่างนะคะ กินให้มันรู้กันไปเลยวันเนี้ย จะบอกว่าฉันอยู่ Pattaya มาตั้งสิบกว่าปี ฉันเพิ่งเคยมาครั้งแรกเธอ อืม ชื่นใจ ค่ะมาแล้วค่ะก็ขอถ่าย ข้อดีของที่นี่ก็คือเขาไม่จำกัดเวลา ดูหน้าฉันสิคะ ความเละของใบหน้านะคะ เดี๋ยวจะให้ดูโต๊ะนะคะ นี่คือสภาพนะคะ ของการกินคนเดียวนะคะ เมื่อกี้พนักงานเขาก็เดินมาถามฉันว่าฉันมาคนเดียวหรือเปล่าอะไรยังไง ก็มีความเขินกรุบกริบตอบไว้ว่าใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เวลาแล้วนะคะ เราก็อิ่มแล้วอะไรแล้ว เราขอลาจากกันไปเลยแล้วกันนะคะ กับรายการ Angela Variety นี้นะคะ ยังไงซะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งนะคะ คราวนี้ก็กดให้พี่แป้งด้วยนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้คราวหน้าเราจะแบบว่าพากินพาเที่ยวพาสวยที่ไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเราจะไปชมกันในคราวหน้าในรายการ Angela Variety นี้ ยังไงซะตอนนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย